สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับวันนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรสำหรับคนที่มีปัญหาขอบตาดำคล้ำค่ะ สูตรนี้ก็ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสยิ่งขึ้นนะคะ ใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ลำคอค่ะ แล้วก็บริเวณขอบตาที่ดำคล้ำนะคะ สูตรนี้ก็ยังช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ลดถุงใต้ตาด้วยนะคะ เป็นสูตรที่ง่ายมากเลยค่ะทุกคน ส่วนขั้นตอนวิธีทำจะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ
ส่วนผสมตัวแรกที่เราจะใช้ในสูตรนี้ก็คือวิตามิน E ค่ะสำหรับวิตามิน E ก็มีขายตามร้านขายยานะคะ แล้วก็สั่งจาก Lazada หรือว่า Shopee ก็ได้ค่ะสำหรับวิตามิน E เขาก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ ช่วยลดเลือนริ้วรอยต่างๆ ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ช่วยลดฝ้ากระจุดดำได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ไม่มีวิตามิน E แบบนี้ก็ใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ใช้เป็น baby oil น้ำมันมะกอกหรือว่าน้ำมันอัลมอนด์ได้ค่ะ เพราะว่าน้ำมันเหล่านี้เขามีวิตามิน E ที่สูงมากอยู่แล้วนะคะ วิตามิน E เราก็จะใช้ 1-2 แคปซูลค่ะ ถ้าใครที่ใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือว่า baby oil ก็ใช้ 1-2 ช้อนชานะคะ ส่วนผสมตัวต่อไปก็ให้เราใช้วิตามินซีค่ะ ถ้าใครที่ไม่มีวิตามินซีแบบนี้ก็ให้ใช้เป็นน้ำมะนาวหรือว่าน้ำมะเขือเทศแทนได้นะคะสำหรับวิตามินซีแบบนี้ก็มีขายตามห้างสรรพสินค้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัตสันหรือว่าในเซเว่นก็มีนะคะ CJ ก็มีค่ะ หรือถ้าใครที่มีวิตามินซีแบบเม็ดก็บดให้ละเอียดก่อนได้นะคะ วิตามินซีเราจะใช้ 1-2 ช้อนชาค่ะ หรือประมาณ 2-3 หยดก็ได้นะคะ วิตามินซีเขาก็จะช่วยเพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวของเราค่ะ แล้วก็ลดความหมองคล้ำบริเวณขอบตาของเราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ช่วยทำให้ฝ้ากระแลดูจางลงด้วยนะคะ ส่วนผสมตัวสุดท้ายก็ให้เราใช้น้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งเขาก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะสำหรับน้ำผึ้งเราจะใช้เพียงนิดเดียวก็พอค่ะ ใช้เพียงปลายช้อนหรือว่าใช้ครึ่งช้อนชาก็ได้นะคะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันค่ะ
สำหรับขั้นตอนที่การใช้สูตรนี้นะคะ ก็ให้เราใช้สูตรนี้ทาบริเวณขอบตาที่ดำคล้ำของเราช่วงก่อนนอนได้เลยค่ะ ก็ทาทิ้งไว้ตลอดทั้งคืน ตื่นเช้ามาค่อยล้างออกนะคะ หรือจะทาทั่วทั้งใบหน้าแล้วก็ลำคอของเราได้เลยค่ะ ทาทิ้งไว้ตลอดทั้งคืนเลยนะคะ สูตรนี้ก็ทาได้ทุกคืนค่ะทุกคน สำหรับใครที่มีผิวที่แพ้ง่ายก็ควรที่ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ สูตรแต่ละสูตรต้องทำเป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะคะ จึงจะเห็นผลชัดเจนค่ะ สูตรจากธรรมชาติทุกสูตรเห็นผลช้า แต่ว่าเห็นผลแบบยั่งยืนแล้วก็ปลอดภัยค่ะทุกคน คลิปนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ